เรามาสรุปข่าวรอบวันกันว่าวันนี้ข่าวเด่นๆนั้นมีอะไรกันบ้าง ผมขอเริ่มต้นกันที่น้องจีน่าก่อนก็แล้วกันนะครับ เริ่มที่จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นละตำรวจนั้นเร่งขยายผลคดีลักพาตัวน้องจีน่าหลังจากไปพบพิรุธนะฮะจากหลายๆจุดด้วยกัน หลังจากเรียกสอบปากคำพยานทุกปากแล้ว แล้วเตรียมจะแจ้งข้อหาเพิ่มกับอาผะครับ ตำรวจสภ.แม่แตงที่เชียงใหม่เนี่ยนะฮะคุมตัวนายเสี่ยวหรือว่าอาผะ อายุ สี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยไปสอบสวน สอบสวนแบบเครียดตลอดทั้งวันแล้วฮะ ขยายผลหาตัวผู้บงการที่ลักพาน้องจีน่าวัยหนึ่งปีกับอีก สิบเอ็ด เดือน เบื้องต้นอาผะเนี่ยให้การยังวกวนครับ นะผ่านมาแล้วเป็นวันนะยังวกวนอยู่นะ ซัดทอดบุคคลอื่นๆ รวมถึงญาติของน้องจีน่าด้วย แต่ว่าตำรวจเนี่ยยังไม่เชื่อคำให้การครับ ตอนนี้เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำแล้วกว่า สิบ ปาก ตำรวจก็ยืนยันบอกว่ายังไม่มีการออกหมายจับใครเพิ่มนะครับ แล้วก็คาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้แจ้งข้อหากับนายอาผะ ในความผิดคือพรากผู้เยาว์และลักพาตัวครับ
นี้ก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐาน เพราะว่า เอ่อเราอยากที่จะให้ พยานหลักฐานให้ให้แน่นหนานะครับ เพื่อที่จะเอ่อยืนยันการกระทำผิด แล้วก็เชื่อมโยงกับคนที่เกี่ยวข้องกับการเอาตัวน้องน้องจีน่าไป
ส่วนอาการของน้องจีน่าครับ นายสุริยะวงศ์ศิลารุ่ง พ่อของน้องจีน่าปลอดภัยแล้วนะฮะ อยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่ แต่ว่าน้องเนี่ยยังไม่ยอมพูดกับพ่อแม่ ส่วนตัวเขาบอกว่าไม่แค้นครับ แล้วก็อโหสิกรรมให้กับผู้ก่อเหตุ ส่วนคดีก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมตามกฎหมายกันต่อไป ไปต่อกันที่แรงกระเพื่อมทางการเมืองละครับ หลังร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านั้นแถลงยืนยันตัดสินใจขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมกันนี้ครับ ยังได้ตอบคำถามสื่อมวลชนด้วยว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตัดสินใจลาออก เนื่องจากทำงานร่วมกับนายกรัฐมนตรี จะใช่หรือไม่ใช่เหตุผลนี้ไปฟังฮะ
ก็ตัดสินใจลาออกก็ ก็หมายความว่าคงคงเดินไปทิศทางเดียวกันไม่ได้
แสดงว่าที่ได้มีการพูดคุยกับท่านนายกแล้วก็ขอโทษไปก่อนหน้านี้เออปัญหามันยังไม่จบเหรอคะ
ไม่จบครับไม่จบมันไม่จบ
เอ่อไม่จบยังไงคะพี่ทัศน์
ไม่จบคือใจผมไม่สบายใจ นะครับ เราต้องรับผิดชอบนะครับต่อสิ่งที่เรากระทำไปนะครับหมายความว่า เมื่อเรา พูดด้วยเหตุด้วยผลแล้วมันไม่เกิดประโยชน์วิธีการวิธีการดีที่สุดก็คือเราต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง นะครับ
แต่ยังคงอยู่กับพลังประชารัฐใช่ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะต้องคิดต่อไปนะครับ ผมอาจจะไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่มันมีความสุข นะครับผมย้ายจากบ้านหลังเก่าผมบ้านหลังเดิมผมก็มีความสุขดีอยู่แล้ว
อือหือมันชัดเจนซะยิ่งกว่าชัดเจนนะร้อยเอกธรรมนัสนั้นยังย้ำว่ายังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะฮะแต่ว่าจำเป็นต้องเลือกทางเดินของตัวเองแล้วหลังจากนี้เนี่ยก็จะกลับไปทำการเมืองที่จังหวัดพะเยาทำให้การเมืองที่บ้านเกิดตัวเองนั้นเข้มแข็งครับ อ่ะต่อมาเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านั้นพ้นจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และโปรดเกล้าให้นางนฤมลพินโยสินวัฒน์พ้นจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานอีกด้วยนะฮะ ขณะที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอบคำถามเรื่องนี้ลองไปฟังเสียงนายกหน่อยครับ
ก็ท่านเคยพูดของท่านอยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่าท่านไม่เป็นรัฐมนตรีก็ได้ท่านก็จะไปเป็นสส ก็สามารถช่วยประชาชนได้นะครับ ก็ช่วยงานกันมาโดยตลอดนะ ฮะ ก็เขาลาออกอ่ะ เอาละยังไงเขาก็ไม่อยู่แล้วล่ะมันจะมายังไงจะไปยังไงผมไม่ตอบอะนะ อะไรนะ ผมไม่แจ้งใครที่เนี่ยเพราะมันอยู่ที่ผมเหตุก็เหตุผมผมก็เหตุผลผมดิ ผมไม่อะไรเป็นเรื่องของผม
การทำงานที่ผ่านมาในฐานะรัฐมนตรีเป็นไงบ้างคะ
ก็ประชาชนก็ก็ดูเอาแล้วกัน
เนี่ยแหละครับแล้วนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามสื่อมวลชนนะฮะว่าจะเป็นการผลักมิตรไปเป็นศัตรูหรือเปล่า แต่นายกกล่าวสั้นๆเพียงแค่ว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นการทำเพื่อประชาชนเป็นส่วนของการบริหารและก็ไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ตอนนี้ก็จบลงข่าวค่ำแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ